Bm and Porsche
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
สไลด์
สไลด์เนื้อ
นี่วันนี้เราจะมาสไลด์เนื้อ Wagyu striploin A5 กันนะครับ
ใช
นี่ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
่ Oh my god.
น้ำหนัก 2.8 กิโลเลยก้อนนี้โอ้โหชิ้นเบ้กๆใหญ่ๆเลยแล้วนี่เรามีเตรียมเครื่องสไลด์เนื้อกันไว้แล้วเนาะ
ใช่ เครื่องนี้เราซื้อมาใช้หลายครั้งมากแล้วนะ ใช่ป่ะป๊าป๊าอืม
เครื่องนี้เราเคยซื้อมาแล้วก็ทำการสไลด์ไปหลายรอบแล้วเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเครื่องนี้อันตรายมากเลยเด็กๆห้ามจับห้ามยุ่งเด็ดขาดนะครับเพราะว่าใบมีดอะคมมากๆแล้วเป็นเครื่องแบบ
ใช่ ใช่ ดูได้อย่างเดียว
เป็นเครื่องแบบหมุนมอเตอร์อะ
อืม
เวลาเกิดอะไรขึ้นมามันจะ ไม่ทันเนาะเพราะว่ามอเตอร์มันหมุนตลอดเลย
ใช่ใช่ ใช่
กว่าจะมาปิดเครื่องอะ
นี่นี่นี่ให้น้องๆดู เห็นมีดไหม เห็นตรงนี้ไหม
นี่คมมาก
ไม่
คม
ครับ
เห็นเลยอ่ะ
มากเลย
ไหนอ่ะ
นี่หนูไม่เห็นเหรอดูตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ปวดเจ็บไม่เห็นอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเครื่องมอเตอร์นะเปิดนะเหมือนจะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ
ใช่ตอนนั้นป๊าป๊าโดนบาดไปทีหนึ่งเข้าลึกมากเลยอะ เข็ดเลยแต่ว่าวันนี้ก็มาสไลด์กันอีก
เห็นนี่อ่ะ
ค่ะและ
แล้วนี่
เก็บตังต่อ
ทีนี้
ไหน
ป๊าป๊า
ครับ
ก้อนนี้นะคะ 2.8 กิโลใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราจะมาสไลด์มาแบ่งออกเป็นหลาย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 จาน
ใช่เพื่อให้ได้กินหลายๆมื้อเนาะเพราะว่าก้อนหนึ่งนี่ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะเนี่ย
ใช่ อ่าฮะ
1,000,050 บาท
ไม่ใช่ครับ
เออตลกตลกตลกเอ๋คุณนี่ก็อุตส่าห์
เพราะว่าเนื้อวากิวญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างราคาแพงมากเลยเพราะว่าถ้าไปซื้อตามห้างอ่ะ
เยอะมากอันนี้มันมีเยอะ อันนั้นมีเยอะนะอันนี้
ซื้อตามห้างจะแพงมากอันนี้เรา
แพงใช่
มาอันนี้มีเยอะอันนี้ก็มีเยอะ
ซื้อกับ จากเพ
อันนี้ก็มี
จ Facebook
ใช่
เจ้าหนึ่งซึ่งราคาเขาอ่ะไม่แพง จะอยู่ประมาณกิโลละ
1 บาท
3,000 3,200 เอง
กิโลละ1 บาท
เพราะว่าตามห้างอ่ะจะไม่ต่ำกว่ากิโลละ 5-6 พันนะอันเนี้ย
No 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 เราจะไม่จับ
ปอเช่ห้ามเล่นนะครับ
เด็กๆจับไม่ได้ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยเรามีปิดกั้นใบมีดไว้อยู่
อ่าฮะ
มันจะมีตัวเนี้ยตัวปรับหมุนเนี้ยเพื่อเปิดใบมีดตรงนี้
อ่าฮะ
เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยห้ามโดนเด็ดขาดเลยอันตรายมากทีนี้เราก็ปิดเข้ามาก่อนถ้าเรายังไม่ใช้
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสไลด์กันเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคแต่เดี๋ยวเราให้น้องๆไปเล่นที่อื่นกันก่อนเพราะว่าอันตรายนะครับเครื่องพวกนี้เดี๋ยวป๊าป๊ากับอามะจะเป็นคนสไลด์จัดการกันเอง
ใช่
โอเค
โอเค
ไปสไลด์กันเลย
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสไลด์เนื้อวากิวกันแล้วนะ เราก็เอาวางลงไปตรงนี้นะครับ เผื่อใครที่มาดูยังไม่เคยได้เห็นการสไลด์เนื้อเนาะ แล้วตรงนี้ก็มีปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ อันนี้ปุ่มเปิดเครื่อง มอเตอร์หมุนแล้วนะครับ อันนี้คือปุ่มไอตัวหมุน
ค่ะ
เลือกเอาความหนาของชิ้นเนื้อครับ ว่าจะให้ชิ้นเนื้อบางหรือว่าหนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา
นะเครื่องจะทำงานแล้วเห็นไหมเห็นหมุนไหมคะ อ่า
โอ้ยเนื้อรู้สึกว่าเนื้อเราจะชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันจะใหญ่เกินใบพัดไปหน่อย
อืม
เดี๋ยวเราลองมาแต่งกันดูก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ ระวังนะคะ
นี่เนื้อลงมา มันจะลงมาด้านหลังนะครับ
ไหนไหนขอดูหน่อย
นี่มาเป็นแผ่นเลย
ว้าว
เราต้องแต่งด้านหน้าก่อนให้มัน เรียบๆอ่ะ มันจะสวยครับ นี่
อืม
เนื้อชาบูเลยอันนี้ นี่เนื้อจะออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ ว้าว นี่ สวยงาม อันนี้เราสไลด์แบบเป็นเนื้อชาบูก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำหนาว่าถ้าเกิดเราจะกินแบบเหมือนคล้ายๆแบบเป็นสเต็กอะเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบปิ้งย่าง นี่ โอ้โห
อืม
สวยงามมากเลยครับ
อืม
ตอนนี้เราก็สไลด์เนื้อกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ว้าว นี่สไลด์ได้หลายชิ้นหลายถาดกันมากเลยเนี่ย เก็บไว้ได้กินหลายๆมื้อเลย และที่น้องปอเช่ถืออยู่นี้ก็คือป๊าป๊าสไลด์แบบเอาไว้กินแบบปิ้งย่างเนาะ
ใช่
นี่มันจะหนากว่า
เป็นสเต็กไง
มันจะเป็นคล้ายๆสเต็กแบบปิ้งย่างอะครับ จะหนาขึ้นมาหน่อย และที่พี่เบมถือก็คือสไลด์แบบ
ภูเขาไฟระเบิด
บางๆแบบชาบู นี่แผ่นบางเลยอันนี้
นี่ภูเขาไฟระเบิด
เดี๋ยวเย็นนี้เราก็ไปทำกินกันเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
ว้าว เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากน้องๆเพื่อนๆกด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย